สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคน พามาชมดอกไม้นะคะ ดอกอีหยังเนาะพี่น้องดอกสีสวย ยามเย็นเย็น ดอกอะไรถึงสวยงามแสนงาม เขาเอิ่นอีหยังก็โอ๊ย คิดบ่ออก เดินชม ดอกไม้นะคะ ดอกอีหยังเนาะคิดบ่ออก แต่ก่อนหูอยู่พี่น้อง <laughs> จำบ่ได้แล้ว ดอกสีชมพูเข้มสีสวยเลยค่ะ จะมีชมพูอ่อนนะคะ เบิ่งงามบ่พี่น้อง บ่ค่อยสวยปานใดแหละเนาะบ่แม่นหน้าฝนเนาะ ดอกไม้เหี่ยวเฉา ดอกก็บ่ค่อยสวยแล้วพี่น้อง สวยงามไหมคะ ดอกไม้ ข้าง ข้างบ้าน <laughs> เพื่อนพี่น้อง อากาศยามมื้อแลง ยามเย็นเย็น นานแค่ไหนก็จะรอ ท่าอยู่เด้อ <laughs> จักเว้าอีหยังพี่น้องบ่สิสงสัยแล้วเว้าอีหยัง บรรยากาศเย็นๆ ลมเย็นๆ ยามเย็นๆ นะคะ ชมบรรยากาศไปนำกันเด้อค่ะเด้อ ได้ออกมาข้างนอกแล้วพี่น้อง สวยไหมคะ ดอกไม้มาฝากนะคะ ส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้อง ช่องแม่น้องอุ๋มฟรีสไตล์นะคะ สู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ แค่นี้ละจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้อง เติมพลังบวกให้กันนะคะ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ